มะเขือเทศที่ปลูกไว้ครับ ปลูกในถุง ลูกใหญ่มาก แต่ดูครับไม่ได้ฉีดยา แมลงรับประทานไปแล้ว โอ้ นี่กำลังออกอีกสอง หมาดำมายุ่งทำไม หมาดำชอบยุ่งยังเลยนะ ทดลองปลูกครับ ปลูกในถุง อันนี้น่าจะคนละพันธุ์ครับ อันนี้ลูกกลม นี่ยุ่งยังเลย ฮะ โชค ครับ ทดลองปลูกในถุง กำลังออก ไม่รู้จะทันแมลงหรือเปล่า เคยปลูกในดินในพื้นดินครับ มันไม่ค่อยโตก็เลยลองปลูกกระถุงดู จะได้ดูแลให้ปุ๋ยง่ายๆ เลยลองปลูกไว้ทานเองก็ได้นะครับ ใครพอรู้บ้างเอ่ยมะเขือเทศพันธุ์นี้พันธุ์อะไร ลูกใหญ่อยู่ครับ ถือโอกาสอัปเดตบีทรูทไปด้วยเลยครับ นี่ หัวใหญ่แล้ว ครับ ครับบีทรูทของดีมีประโยชน์